งงานกับฝรั่งอเมริกันนานแค่ไหนถึงจะได้รับเงินเกษียณอายุของสามีกรณีที่สามีล้มหายตายจากไปใครชอบคอนเทนต์สายฝอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะอย่างต่ำคุณต้องแต่งงานกับฝรั่งอเมริกันนั้นอย่างต่ำหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีของการที่จดทะเบียนแต่งงานโดยชอบด้วยกฎหมายหากกรณีที่คุณมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นในระหว่างที่ยังไม่จดทะเบียนสมรสเขาไม่นับนะคะเขานับวันที่คุณจดทะเบียนสมรสระยะเวลาหนึ่งปีหากกรณีสามีล้มหายตายจากไปคุณถึงอายุถึงเกณฑ์ของคุณหรืออายุหกสิบหรือหกสิบสองพี่ไม่แน่ใจนะคะหากกรณีคุณอยู่ในอเมริกาคุณสามารถที่จะเข้าไปติดต่อในหน่วยงานประกันสังคมหรือว่า เอส เอส เอ็น ที่ใกล้บ้านนะคะไปสอบถามข้อมูลของเขาว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับเงินเกษียณของเขาหรือไม่หากกรณีที่คุณอยู่ที่เมืองไทยคุณสามารถที่จะติดต่อประกันสังคมที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะคะโดยคุณก็สามารถที่จะ search หาข้อมูลทางออนไลน์ได้ในกรณีที่การที่คุณอยู่ที่เมืองไทยนะผู้หญิงไทยในหลายคนพลาดเพราะการจดทะเบียนสมรสนั้นเป็นการจดทะเบียนสมรสซ้อนนะคะก็จะไม่มีผลทางกฎหมายนะคุณจะไปติดต่อเอาไม่ได้นะคะอันนี้ต้องเข้าใจและนอกจากนี้นะคะในระยะเวลาที่คุณรอรับเงินเกษียณถึงอายุของคุณที่รับเงินเกษียณนั้นคุณจะต้องไม่แต่งงานใหม่นะคะก็คือใครที่ยังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์อะไรแนะนำให้สอบถามกันหน่วยงานประกันสังคมโดยตรงใครชอบคอนเทนต์สายฝอหรือกำลังเดินหาแฟนเดินทางหาแฟนฝรั่งนะคะแนะนำคัมภีร์หาแฟนฝรั่งคัมภีร์พิชิตใจฝรั่งต่างชาตินะคะใครสนใจก็แอดไลน์มาได้ค่ะ